สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Sherlock Holmes Crime and Punishment กับ Sherlock Holmes นักสืบที่เก่งที่สุดในนวนิยายทุกเรื่องยกเว้นการ์ตูนที่ชื่อเรื่องว่าโคนันนั่นเอง เดี๋ยวกำลังจะไปไหนเนี่ยลืมเลย ตอนนี้เรากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ ปีที่ปีเตอร์แล้วก็ปีที่เนลิแกนนะฮะ เจอกันในที่ในทะเลนอร์เวย์ นอร์เวย์นะฮะ ซึ่งจะต้องอยู่ในหนังสือเดินเรือแน่นอน
eighteen eighty-three.
นี่ไง ฮะ
That's the one.
หนึ่งแปดแปด สาม
This is the crew list of the Sea Unicorn.
อ๋อ
Log notes for August.
ฮะอะไรเนี่ย
These pages have been torn away.
พันธบัตรเหรอ ใช่ไหม น่าจะเป็นพันธบัตร ใบรับรองพันธบัตรอะไรสักอย่างนะฮะ มันแปลว่าใบรับรองพันธบัตรนะ
Canadian, there are three ways of discovering what happened in August of eighteen eighty-three
อ๋อ มีสามทางเท่านั้นที่จะหาได้
aboard the Sea Unicorn.
เกี่ยวกับอ๋อ Sea Unicorn
The first two of these will require speaking with a dead man.
อย่าง แรก
The last
อ๋อ ก็คุยกับผู้ ตาย
would be to locate vital witnesses,
แล้วก็
the sailors involved in this whale hunt campaign.
location อืม ได้มาแล้วฮะ ไม่รู้คืออะไรฮะ ทีนี้เราจะต้องกลับไปที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะฮะ เพราะว่า ผมขอดูก่อนว่าเอกสารชิ้นนี้ เอ๊ะ กลมๆฮะ กลมๆ ถ้าสังเกตดีๆ กลมๆ จะเห็นเนี่ย สัญลักษณ์ ซี พี อาร์ เนี่ย ซี พี อาร์ เนี่ยฮะ ซี พี อาร์ ฮะ อยู่ในหนังสือโน้ต เอ้ย เป็นสมุดบันทึกของปีเตอร์ แครีนะฮะ เดี๋ยวมันจะอยู่ที่สถานีตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดฮะ เราจะต้องไปที่นั่น ว่า checklist ว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะ สกอตแลนด์ยาร์ดฮะ ไปกันเลยฮะ คือเดินทางด้วยรถบ่อยขนาดนี้นี่ไม่เปลืองแล้วไง ผมอยากจะรู้จริงๆคุณโฮม โอ้ย นี่แน่ โอเคฮะ มาบ่อยเหลือเกิน มาบ่อยจนพวกมันจำหน้าได้เนี่ย เข้า เข้าห้องเก็บหลักฐานโคตรจะบ่อยเลย แต่ไม่มีใครว่า มา
These are the suspects. I wonder if the...
นะ มาเช็คกันดีกว่าฮะ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ นี่ฮะ ซี พี อาร์ ตัวย่อ
Now we have the proof that Nelligan's papers were indeed here.
อ๋อเราพิสูจน์ ได้แล้วนะฮะ ว่ากระดาษของนิลิแกน เนี่ย
It seems that they have vanished, however.
ถูกต้องแน่นอน เกี่ยวกับการที่อยู่ของอ๋อนิลิแกนนะฮะ ว่าเจอกับปีเตอร์แน่นอนนะฮะ ทีนี้อ๋อ missing ที่หายไปกับ Breaking Attack เหรอ โอ้ ใช่ด้วยเวย นี่คือ เขาอาจจะแค่มาเอา เอาสมุดบันทึกหรือมองหา paper มองหา paper ใน crime scene นะฮะ น่าจะเป็นมองหา paper ใน crime scene มากกว่านะฮะ ทีนี้เราจะต้องไปถามนิลิแกนคนลูกนะฮะว่า มันยังไงกันแน่นะฮะเรื่องราวครั้งนี้ ว่ายังไงนิลิแกนจอห์นนิลิแกนนะฮะ ที่งัดเข้าไปนะฮะ
Tell me, Mister Neligan,
บอกด้วย
what exactly were you hoping to find inside Peter Carey's cabin?
บอกด้วย คุณนิลิแกน คุณหวังว่าจะพบ อะไรในกระท่อมของปีเตอร์
I, I was trying to find some information about my father.
ผมพยายาม จะหาข้อมูลเกี่ยวกับพ่อของ ผมอะ อ่าข้อมูลของพ่อใช่ไหม น่าจะเกี่ยวกับพันธบัตรนะฮะพันธบัตรใบรับรองพันธบัตรนะฮะที่เราค้นพบแต่เมื่อ ตะกี้นี้
I assume you had another purpose, to retrieve the bond certificates.
อ๋อ อ๋อพยายามจะกู้
Am I correct?
ใบรับรองพันธบัตรผมถูกใช่ไหม
Yes.
ใช่
I discovered some time ago that a few of the missing securities had reappeared on the London market.
ผมพยายามหาเมื่อหลาย ปีก่อนน่ะ มันหาย ไปในตลาด
You can imagine my amazement.
ในลอนดอน
I spent months trying to find them,
คุณจินตนาการ ได้ ไหมผมพยายามหลายเดือน
and at last I discovered that the original seller had been Captain Peter Carey.
เลยอ่ะ กว่าจะค้นพบอ่ะ แล้วก็รู้ว่ามันถูกขายให้กับปีเตอร์
These papers,
เคริแกนน่ะไอ้แครี่น่ะ
they belonged to my family, but I could not find them there.
โอ้
Well, I will see you soon, young man.
นั่นเป็น สาเหตุที่ว่าทำไมอ๋อจอห์นนิลิแกนนะฮะถึงไปที่กระท่อมของ ปีเตอร์แครีนะฮะเพราะว่าเขาได้รับข้อมูลมาว่าอ๋อพวกทรัพย์สินของพ่อเขาเนี่ยถูกขายในตลาด และทีเนี้ยมีมีส่วนหนึ่งเนี่ยถูกขายให้กับปีเตอร์ แครีนะฮะ เรามาดู หลักฐานกันดีกว่า อันนี้เราเช็คแล้วนะฮะรับรองว่าเป็น story ถูกพิสูจน์นะฮะเรื่องเป็นเรื่องจริง อืม แล้วผมจะต้องไปไหนประเด็น <laughs> จากนี้ผมจะต้องไปไหน อ่า กลับไปที่เบเกอร์สตรีทนะเหมือนเราจะต้องกลับไปที่เบเกอร์สตรีทเดี๋ยวจะลองกลับไปดูว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร ไหนดูซิมีอะไรเพิ่มไหมว่ามีเพิ่มเว้ย missing page กันนี้หรือเปล่า โอ้ได้ด้วยเว้ย อะไรอะ การขโมยกระดาษที่ล้ำค่าฮะ ถูกเก็บไว้ในกล่อง ซึ่งนำไปสู่อะไรฮะ นิลิแกน เป็นผู้กระทำผิดหรือไม่ ขโมย แล้วก็เป็นคนฆ่าปีเตอร์แครีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นนิลิแกนเนี่ยบริสุทธิ์ เพราะว่านิลิแกนเนี่ยไม่ได้เป็นฆาตกร แค่ว่าจะไป ตามทรัพย์ ทรัพย์ทรัพย์สินของพ่อของตัวเองหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะน่าจะใช่ ซึ่งนั่นไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรเลยยังไม่เชื่อมต่อกันนี้เลยฮะเกี่ยวกับการจะต้องใช้แรงกับผู้มีทักษะในการปาฉมวกนะฮะ เราต้องกลับไปที่บ้านของเราเบเกอร์สตรีทว่าเราจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
Something new, Watson.
มีอะไรใหม่ไหมวัตสัน
I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn.
เกี่ยวกับชื่อของกะลาสีอ่ะ
We shall soon learn what happened to Nelligan's father.
ของบริษัทซียูนิ คอร์นอ่ะ
I have only to find them. Let us hope they're still working at the harbor.
ฉันมีทางเดียวที่จะหาพวกเขาเจอนะ
I think that if you pretend you're from Scotland Yard.
อ๋อคงให้สกอตแลนด์ยาร์ดช่วยหรือ เปล่า
I doubt it, Watson.
ไม่ ต้องสงสัยเลย
And really, I would prefer that all of this remains quiet for now.
วัต สัน
But I have another solution.
อ๋อ อ๋อ ฉัน มีอีก
I'll call in the specialists.
เอ่อแบบหนึ่งนะ
And who might they be?
เรียกว่าแบบพิเศษอะ
The Secret Police Division of Baker Street.
อ๋อ ตำรวจลับ ของเบเกอร์สตรีทคุณหมาย
Ah, you mean young
ถึงวิกกี้กับพวกอ่าพวกของเขาเหรอ
Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard.
เชื่อผมเถอะ พวกเขานี่ เจ๋งที่สุด มากกว่านักสืบ สิบสองคนในสกอตแลนด์ยาร์ดซะอีกอะ
Those children are everywhere.
อ๋อ พวก เด็กพวกนี้อยู่ทุกที่เห็นทุกอย่างได้ยินทุกอย่าง
They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization.
อ๋อ
I'll summon them.
แล้วผมจะเชิญ เขาเข้ามาแล้วคุณจะทำได้ยังไงอ่ะ
How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him.
อ๋อ ก็แค่เรียกเขามาเองอ่ะ เปิดหน้าต่างเรียกเลย จริงดิ ไหนดูดิ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ คุณโฮมฮะ เชื่อ
Wiggins, could you come upstairs, please?
โหมัน อยู่หน้าบ้านโฮมอย่างนี้เลยเหรอ
At your service, Mister Holmes.
อ๋อ มีอะไรช่วยครับมิสเตอร์ โฮม
Wiggins, I need you to track down certain people for me.
วิกกิน ฉันจำเป็นต้องให้ นายเอ่อตามคนในรายชื่อให้หน่อย
I'll give you a list. You can read, can't you?
นาย อ่านได้ไหม
Big Oliver from our gang, he can, 'cause his father is the coachman of a famous lawyer.
อ๋อ พวกเรา ทำได้แน่นอน
Fascinating.
โอ้น่าประทับใจมากเลย
Here is the list of sailors.
อ่า นี่คือรายชื่อนะของกาลาสี
Sailors? Easy. Just got to look where the rum and the red lights are.
กาลาสี งั้นเหรอง่ายมากเลยผมรู้สถานที่ ที่จะเจอพวกเขาได้
Sorry to trouble you, Mister Holmes, but the inspector asks that you come to the station as soon as possible.
อ๋อ ขอโทษด้วยครับคุณโฮม อ๋อ สารวัตรให้มาตามคุณน่ะ
Thank you. I'll be there shortly.
ขอบคุณมาก ผมจะไปให้เร็วที่สุด ทำไมสารวัตรตามเราฮะ ทีนี้ เราจะต้องไปที่สกอตแลนด์ยาร์ด กูเพิ่งมาอีกแล้วเนี่ย ไปไปมามาสกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ย ค่ารถเท่าไหร่เนี่ย สารวัตรจะจ่ายให้ผมไหม สารวัตรเมงูมิ ไม่ใช่ สารวัตรเมงูเละ เฮ้ย นี่ไม่ใช่เรื่องโคนันนะเว้ย สูบอีกแล้ว โอ้โห กูจะเป็นมะเร็งเพราะกูขึ้นรถไปสกอตแลนด์ยาร์ดไปที่เกิดเหตุบ่อยเนี่ยแหละ โอ้ ถึงเร็วเว้ย ถึงเร็ว ถึงเร็ว เยี่ยม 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 อ่ะ สารวัตร สารวัตร มีอะไร มีอะไรว่ามา
Mister Holmes, I'm glad to see you.
อ๋อคุณโฮม ดีใจที่เจอคุณนะ
As always,
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
what happened?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
We have a new suspect,
อ้าว มีผู้ต้อง สงสัยไหม
Liam Hurd.
เลียม เฮเร
I'm thinking that this case will be resolved very quickly now.
อ๋อ คิดว่าเขาจะช่วยให้เราไขคดีนี้ให้กระจ่างได้น่าสนใจ
Interesting. Pray tell.
Well, the constable that I left at Woodman's Lee
อ๋อ
noticed a suspicious individual prowling around during the night.
อ๋อ เหมือนประมาณว่าอยู่
Do you have him here?
รอบๆแถวๆที่เกิดเหตุ
Yes. He refuses to speak with us.
เขาปฏิเสธที่จะพูดกับพวกเรานะ แต่ว่า
We'll make him talk.
พวกเราก็จะทำให้พวกเขาพูดอะ
Let us hope so.
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Ah, yes, and one more The constable told me that at the time of his arrest, the fellow was writing a letter.
อ๋อ อ๋อ ตอนโดนจับเนี่ย
Hmm.
เขียนจดหมายอยู่เหรอ
Do you have it?
Of course. It's in the evidence room,
เลียม
at your disposal.
เลียม
Admit that for once, Mister Holmes, Scotland Yard is a step ahead of you, eh?
เฮิร์ตเรย์หรือเปล่า อ่านอย่างนี้ป่ะ
Breathtaking.
ไหนลองดูซิว่าผู้ต้องสงสัยใหม่ฮะ มีผู้ต้องสงสัยใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยฮะ หลังจากที่เรามีแค่นิลิแกนคนเดียวนะฮะ ตอนนี้มีสารวัตรบอกว่าเนี่ย
These are the suspect's belongings.
โอ้เห็นรองเท้าอย่างนี้กูต้องเอารองเท้าไปที่เกิดเหตุอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ขโมยมาเลยไม่ขอด้วย
Liam Hurtley's old boots.
โคตรเทพเลย
They're aside.
แล้วก็กระดาษ
The stains are fresh.
อื ม
They can be removed with the proper chemicals.
เหมือนกระดาษที่เปื้อนหมึกนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
A pen. Nothing unusual about it.
ปากกา ไม่มีอะไรน่าสนใจ จะต้องกลับไปที่เกิดเหตุอีกแล้วเนี่ย นั่งรถสูบยาเนี่ย มะเร็งจะกินคุณโฮมก่อนจะไขคดีจบนะเนี่ย แค่คดีเดียวเนี่ยไปไปมามาอยู่ได้ ไหนหรือเปล่า
Please escort this suspect
ช่วยช่วย ช่วยเอาผู้ต้องสงสัยเข้าห้องสืบสวนด้วย
for interrogation. Allow me to introduce myself.
อ๋อ ขอ อนุญาตแนะนำตัวนะผมคือเชอร์ล็อกโฮม
My name is Sherlock Holmes. I would like to ask you a few questions.
ผมมีคำถามที่จะถามคุณหน่อยอ่ะ
I've already told the police that I've nothing to say.
อ๋อ ผมรู้อยู่แล้ว ตำรวจ บอกแล้ว
And you're not even part of the police.
ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
Precisely, and considering your situation, it might be wise to speak with someone who is, shall we say, rather more neutral.
ก็แต่มันในสถานการณ์ของคุณเนี่ยคุณก็จะ ต้องพูดอะไร กับใครบางคน บ้าง อ่ะ เพราะคุณเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมนะ
You are a suspect in a murder case.
I know.
ผมรู้สารวัตรบอก
Inspector Lestrade told me.
ผมแล้ว มันไร้สาระมากเลยอ่ะ
It's ridiculous.
Could you at least tell me who you are
อ๋อคุณอยากจะบอกไหมว่าคุณเป็น
and exactly what happened that you should be brought here?
ใครอ่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมคุณ ถึงอยู่ที่นั่น
My name is Liam Hurtley.
เลียม เฮิร์ตรี่
That I can tell you. But you're not getting any more than that.
อ๋อ นั่นละที่ผมสามารถบอกคุณได้ตอน
Well,
นี้
we shall see.
งั้นเราลองมาดูกันดีกว่า เอามาแล้วฮะ มีสี่อย่างนะที่เราจะได้จากชายคนนี้ จมูกบานมาดหนวดไม่โกนผมขาวมาก แก หน้าตาหาเรื่อง โอ้ มีรอยแผลที่คอ แผลเก่า เรียมเรือทนแล้วนั่นไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ สัญลักษณ์นี้คุ้นมากเลยอ่ะ นี่มันในหนังสือ หนังสือของคุณนาย คุณนายแครี่เนี่ย ใช่ไหม รูปนกเนี้ย ผมเห็น ผมจำได้ งานเย็บด้วยมือฮะ แล้วเหมือนว่าจะมีรอย รอยเปื้อนฮะ ไม่มีแล้วเหรอ เหลืออีกอันนึงคืออะไร แผลเหรอ อ๋อ มือของคนทำสวนฮะ นี่คือคนสวนที่เราตามหาอยู่เหรอ
That's all for now.
นั่นแหละทั้งหมดสำหรับตอนนี้
What am I doing here? I've done nothing wrong.
โอเค ทีนี้เราจะต้องกลับไปที่ ตอนนี้เราได้เอกสารที่เปื้อนหมึก ลงเท้าไซส์นะฮะ ที่จะต้องเอาไปเทียบกับที่เกิดเหตุ กับคนสวนนะฮะ ชายแปลกหน้าที่ตำรวจนำตัวจับตัวมานะฮะ ซึ่งไอ้หมอเนี่ยน่าจะเป็นคนสวนแหละ เพราะว่าดูจากมือที่ Sherlock Holmes สังเกตได้นะฮะ เราก็จะได้ ผู้ ผู้เกี่ยวข้องกับคดีคนที่สามนะฮะ ชื่อเรียม เฮิร์ตรี่ นะฮะ ทีนี้เราจะต้องกลับไปที่ วูดแมนรีอีกแล้ว เดินเข้าออกเป็นบ้านตัวเองเลยเว้ย ไหนดูซิ เอ่อ ไม่ใช่ ยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้ ยังเชื่อมต่อกันไม่ได้นะฮะ มาดูกันว่ารอยเท้านี่ใช่หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวจะต้องถาม คุณนาย คุณนายแครี่ด้วยนะฮะว่า คนสวนปรากฏตัวแล้วทำไมบอกว่าไม่เคยจ้างคนสวน บอกว่าสามีเธอเป็น คนทำน่าใช่ด้วยฮะ
These boots match the footprints exactly.
ยืนยันว่าอยู่ที่นี่นะฮะ สำหรับเรียม เรียม เฮิร์ตรี่นะฮะ อ่า นี่ไงฮะ นี่ฮะ เจอแล้ว คนสวนที่หายไปตั้งแต่ต้นเรื่อง อ๋อ แมทนะฮะ ว่ายืนยันว่าเป็นคนสวนที่นี่นะฮะ มันจะเชื่อมโยงกันไปถึงไหนฮะ ตอนนี้เราจะต้องไปถามคุณนายแครี่นะฮะว่า ผมพูดแครี่ทีไรผมนึกถึงเกม .a เสมอเลยว่ะ มันชื่ออื่นได้ไหมเนี่ย คุณนายแล้วกันนะ คุณนาย คุณนาย ไม่เนี่ย คุณนายเฉยก็ไม่ได้คุณนายแครี่ เดี๋ยวมันจะไปเจาะจงชื่อดิ นี่ฮะ ผ้ากันเปื้อนของ เอ่อ เรียม เฮิร์ตรี่เนี่ย เหมือนเนี่ยฮะ เหมือนหนังสือเล่มนี้เลยของคุณนาย จะต้องมีความเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอน เนี่ย เรียมเฮิร์ต รี่
Does the name Liam Hurtley mean anything to you?
มีความหมายกับคุณไหม
I don't know anyone by that name.
ไม่รู้เลย ใครชื่อนั้นน่ะ ทำไมคุณนายตอแหลอย่างนี้
Thank you, madam.
แล้วทีนี้กูจะต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวต้องกลับไป กลับไปบ้านเราก่อนนะฮะ เบเกอร์สตรีท เพื่อจะไป ตรวจสอบเอกสารที่เราเก็บได้นะฮะ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ นี่ก็ขึ้นรถ รถ รถส่วนตัวป่ะเนี่ย ไม่น่าใช่รถม้าส่วนตัวนะ โอเค ถึงแล้ว เบเกอร์สตรีท วัตสันโอ้ชิลเลย นั่งกินกูทำคดีอยู่คนเดียว มา
I need to prepare a chemical agent that is capable of removing.
อันนี้อ่ะ ขี้เกียจ ฟังแล้วเกิน
First condition, all seven reagents should be used.
โอ้โห ปริศนาจะต้องใช้เจ็ดขวด
Second condition,
ฟ้า
orange reagent
พอใช้ ฟ้าปุ๊บ
should be the third one in the sequence
สามอันถัดไปจะเป็นสีเหลือง แปลว่าถัด
after the blue reagent.
เหลืองถัดเหลืองจะเป็นขาว
Third condition.
โอเค แปลว่าจะต้อง อ๋อ โอเค เข้าใจละ ถ้าเราใส่ฟ้าใช่ไหมฮะ อันที่หนึ่ง แล้วเราใส่อะไรก็ได้สองอันที่ไม่ใช่เขียวกับฟ้า ไอ้ที่ไม่ใช่เหลืองกับขาว ซึ่งก็ต้องเป็นเขียวนะฮะ เป็นอันที่สอง และอันที่สามเนี่ย ก็ต้องเป็นฟ้าฮะ เพราะว่าส้มกับขาวเนี่ยจะต้องคู่กันเสมอ ก็แปลว่าสีอันสุดท้ายคือส้มขาว ส้มขาว ส้มขาวนะฮะ เรามาลองทฤษฎีดูกันว่าถูกไหม จริงๆตรงนี้สคิปข้ามได้เหมือนตรงอื่นๆนะ แต่ตรงนี้นี่มันเป็น ปริศนาที่ค่อนข้างไม่น่ายากนะ ที่ผมคิดได้แป๊บเดียวนี่ก็ มันค่อนข้างง่ายๆครับ เพราะด้วยความว่ามีส้มฟ้า ส้มขาวเนี่ยแหละฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผิดอัน ไม่ใช่ เดี๋ยว ใส่กับที่เดิม มัวแต่พูดเพลิน เกือบใส่ผิดแล้ว โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป น่าจะได้แล้วฮะ น่าจะได้แล้ว
Done. Now I can proceed further.
ทีนี้เราก็จะได้สารเคมีที่จะทำให้กระดาษนั้นอ่านได้แล้วนะฮะ
Let us see if the content of this letter sheds a little
ให้กดอะไรอ่ะ อ๋อ กด A โอ้โห โอ้โห ผมน่าจะสคิปนะ โอ้โห งานปานี่อย่างนี้ โคตรไม่ชอบเลย อ้าย มันยากเหลือเกิน อะไรเนี่ย เป็นจดหมายคุยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวค่อยอ่านไปในตอนที่มันเป็นหลักฐานให้เราแล้วนะ
I did as you asked and hid them well.
โอเค อ๋อ ฉันทำตามที่คุณบอกแล้ว
Interesting. How would Hurtley react to this?
น่า สนใจมากเลย นะ ดูซิว่า เฮิร์ตลี่จะมี reaction ยังไง อ๋อ เป็นจดหมายที่ว่า ฉันตามตามที่คุณบอกแล้วนะ ซ่อนพวกมัน ซ่อนอะไร แต่ว่าฉันก็ขอร้องคุณนะ ให้ทบทวน อะไรสักอย่าง จำคำสัญญาของเราได้ไหม อ่า อ่า อะไรเนี่ย ฉันไม่ได้ทำอะไรให้เสียชื่อเสียงสำหรับคุณเลยนะ ฉันอะไรสักอย่างข้อความขาดหายนะฮะ เดี๋ยวจะต้องดูปฏิกิริยาของ หน้าตาโฮมเห็นแล้วตกใจ อ๋อ ทีนี้เราได้ไขปริศนาไปแล้วสองอย่างนะฮะ จะต้องกลับไปที่สกอตแลนด์ยาร์ด ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ สกอตแลนด์ยาร์ดนะ เพื่อกลับไปถามเรียมเฮิร์ตรี่ นะฮะ ว่า จดหมายนี้มันยังไง ซ่อนอะไรไว้แน่ เป็นคนสวนซ่อนอะไรไว้ อาจจะซ่อนไว้ที่เกิดเหตุก็ได้ อาจจะเป็นฆาตกรนะ เพราะว่ายืนยันแล้วว่าเขาอยู่ที่นั่นนะฮะ เนี่ย เดินไปเดินมาเนี่ย โอ้โห เดินเป็นบ้านตัวเองเลย เอ่อ อันนี้ไม่ต้องมาใช้แล้วนะ ห้องพิสูจน์หลักฐานอย่าเข้าบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่า เฮ้ยเจ้า
Please escort this suspect for interrogation.
นี่เอา ผู้ต้องสงสัยเข้าห้องสืบสวนอีกครั้ง เขาเข้าออกอีกนี่แหละสนุกสนานครื้นเครงเหลือเกิน อ๋อ อ๋อ วูดแมนลีรู้จัก ปะ
Tell me, Mister Hurtley,
บอกหน่อยได้ ไหมมิสเตอร์เฮอร์ลี่
what were you doing at Woodman's Lee?
คุณทำอะไรที่วูดแมน
Woodman's Lee?
ลี วูดแมน ลีเหรอ
I've never been there.
ผมไม่เคยอยู่ที่นั่นนะ จริงดิ เอ่อ นี่ไง รอยรองเท้ารอยรองเท้า
The second pair of boots that you had with you when you were arrested
โอ้รอย รองเท้าของคุณน่ะมันพอดีกับรอย รองเท้าที่เราพบ
perfectly matched the footprints found near the cabin where Peter Carey
ใกล้กับกระท่อม ที่ ปีเตอร์แครีเสียชีวิตเลยนะ
was murdered.
Footprints? That's your proof?
รอยเท้างั้นเหรอ
How many men have boots like mine?
โอ้ รองเท้าแบบนั้นใครๆก็ ใส่กันทั้งนั้นอ่ะ
That doesn't make me a murderer.
คุณพิสูจน์ไม่ได้หรอกนะว่าผมเป็นฆาตกรน่ะ อ้าว งั้นพี่ไปทำอะไรที่นั่นนะฮะ
Now that your presence at Woodman's Lee has been proven, would you care to explain it?
อ๋อ มันพิสูจน์ว่าคุณ อยู่ที่นั่นนะ คุณจะอธิบายว่ายังไง
I don't remember.
ฉันจำไม่ ได้อ่ะ
What would I be doing there anyway?
ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรที่นั่น จริงดิ เป็นคนสวนหรือเปล่า
Because you are the gardener at Woodman's Lee.
เพราะว่าคุณ เป็นคนสวน ของวูดแมนลีไงล่ะ
I'm not.
ฉันไม่
How
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
did you...
I observed your hands.
ผมคือ Sherlock Holmes ผมรู้ทุก อย่างกัน แหละไม่ใช่
They told me that you work with the earth.
ผมดูได้จากมือของคุณนะนะที่มือหมอเป็น
Small fragments of plants snagged to your trousers
มือของคนที่ทำสวนมาอย่างตรากตรำ แล้วก็รอย
indicate that you were mowing very recently.
เปื้อนที่แขนที่ ขากางเกงของคุณน่ะ
But the most obvious clue presented itself in the bird embroidered on your handkerchief.
มันบอกชัดเจนยิ่ง กว่านั้นอีกว่าว่าผ้าที่ปักด้วยลายลาย
A crested tit, if I'm not mistaken.
นกอ่ะมันตรงกับหนังสือของ คุณนายแค
All right, all right, you got me.
รี่
Yes,
โอเคโอเค คุณ พูดถูกอ่ะ
I am a gardener,
ผมเป็นคนสวน อ่ะ
and I went there to get my tools.
ผมไปที่นั่นเพื่อจะเอาเครื่องมือของผมอ่ะ แล้วซ่อนอะไรไว้ ซ่อนอะไร ไว้
So tell me, Mister Hurtley,
บอกผมได้ไหมคุณซ่อนอะไร
what did you hide?
Hide?
ซ่อนนั่นเหรอ
What are you talking about?
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ เอาอีกแล้ว ไอ้นี่ ปากไม่ตรงกับใจไม่ใช่ มึงพูด นี่นี่กู Sherlock Holmes นะเฮ้ย กล้าโกหก Sherlock Holmes เหรอเนี่ยต้องอ่านจดหมายให้ฟัง มาฟังสัก หน่อยหนึ่งบทเพลง
I did as you asked and hid them well.
ผมบอกให้ ผมทำ ตามที่คุณบอกแล้ว
Should I continue?
ให้ซ่อน มัน
My letter? But the ink?
จดหมายผมเหรอ มันเปื้อนหมึกนี่
That's impossible.
เป็นไปไม่ ได้
A touch of chemistry, nothing special.
มันก็ง่ายมากเลยนะเป็นหลักของเคมีอ่ะ
Well,
เยี่ยม
you're a smart one,
คุณคงเป็นคนที่ฉลาดมากสินะ
but it's nothing.
แต่มันก็ไม่ได้ มีความหมายอะไรหรอกนะ
If you want to know, I was referring to my tools.
ถ้าคุณจะ ต้องการรู้อะไรอ่ะ ว่ามันซ่อน อยู่ไหนอ่ะ
It's to do with my work, see?
I will check that, Mister Hurtley.
เดี๋ยวผมจะ ตรวจสอบดูเอง คุณเฮอรี่ เอ้ย คุณเฮอรี่
That's all for now.
นั่นละทั้งหมดสำหรับตอนนี้
Hurtley's stories are false leads, but now I know one thing for certain.
อ๋อ เรื่อง ของเฮอรี่อืม เกี่ยวกับเครื่องมือในสวน
I must examine the site where the garden tools are kept at Woodman's Lee.
งั้นเหรอ มันจะต้องอยู่ที่วูดแมนรี แน่ๆเลย
What am I doing here? I've done...
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ถามกูได้ไง เองยังไม่รู้เลยว่าเองจะต้องได้คุยอีกไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเรากด Y ดูนะฮะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติม ยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มี เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าเราจะต้องทำอะไร Investigate โอเค ตอนนี้เราจะต้องกลับไปที่ Woodman Lee อีกครั้งหนึ่ง หลายครั้งแล้วแหละ ต้องบอกว่าหลายครั้งแล้วแหละ ดูซิว่าจะได้ข้อมูลอะไรอีกนะฮะ ก็ก่อนที่จะได้อะไรอีกนะฮะ ก็พูดไปคลิปหน้านะกับ Sherlock Holmes Crime and Punishment นะฮะ ว่าคดีนี้จะพบตัวฆาตกรหรือไม่ หรือว่าไอเรียมเฮอร์เฮอร์รี่นี่จะเป็นฆาตกรนะ พบกันต่อไปในคลิปหน้านะฮะ สายันสวัสดีครับ